ปิดมันก่อน สวัสดีค่ะ ก็เป็นไลฟ์สดสั้นๆนะคะ ที่แม่ปาล์มจะมารีวิว ถุงช้อปปิ้งกิฟฟารีนนะคะ ใครสั่งบ้างวันนี้นะคะ แล้วก็แม่ปาล์มไปซื้ออะไรมาบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้คือใบของราคาสมาชิกนะคะ ใบของราคาสมาชิกใครสั่งอะไรบ้างส่วนลดเท่าไหร่นะคะ ตัวแรกเลยที่ขายดีมากนะคะ กาแฟลดน้ำหนัก กาแฟลดน้ำหนักของกิฟฟารีน ชื่อว่า Royal S Cloud Coffee นะคะ ผสม L-Carnitine Plus อันนี้นะคะคุณครูที่โรงเรียนสั่ง สองห่อนี้นะคะ ห่อละ10ซอง ราคาสมาชิก95บาท10ซอง95บาท ถือว่าไม่แพงเลยนะคะ นี่ของครูแอนครูแอนสั่งนะคะ กาแฟลดน้ำหนัก ครูแอนสั่งครั้งนี้ครั้งที่3แล้วนะคะ ครั้งนี้ครั้งที่3แล้ว นี่อันนี้นะคะของครูพีท ของครูพีทจะเป็นกาแฟลดน้ำหนักตัวนี้นะคะ กับ กาแฟดำ กาแฟดำ กาแฟดำก็จะเป็นซองเล็กๆที่เป็นช็อตๆนะคะ ใส่ในถ้วย กาแฟแล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะคะ เป็นกาแฟดำเป็นซองเล็กๆนะคะกินกับน้ำร้อนนะคะ หอมกลุ่นกาแฟแท้ Royal Cloud Black กาแฟดำเนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ของเซตนี้ของครูพิทยาพรนะคะครูโรงเรียนท่านหญิงของเรานะคะ ต่อไป อันนี้นะคะคลอโรฟิล คลอโรฟิลนี้จะเป็นช่วยเรื่อง ล้างลำไส้ดีท็อกซ์นะคะดีท็อกซ์ล้างลำไส้ไปมันจะเป็นในนี้จะมีอยู่ทั้งหมด30ซองนะคะ เอาไปผสมน้ำ ดื่มนะคะ แล้วก็เราจะรู้สึกว่า ขับถ่ายดีขึ้น คล่องขึ้นนะคะ แล้วก็ ช่วยดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ด้วยนะคะ เช่นใครที่มีกลิ่นตัวแรงกลิ่นปากแรง อันนี้ก็ช่วยได้นะคะคลอโรฟิลมี กับวิตามินซีนะคะ ตัวนี้นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ นะคะ อันนี้ของคุณครูหวานนะคะ นี่ของครูหวาน ต่อไป อันนี้ของแม่ปามเองนะคะ มันเป็นตัวใหม่ซื้อมาลองนะคะ เป็นกาแฟปรุงสำเร็จผสมโสมสกัดเป็น 3 in 1 นะคะ ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยอยากจะกินแบบ 3 in 1 เพราะ 3 in 1 เนี่ยเขาจะผสม อะไรอ่ะผสมครีมเทียมใช่ไหมคะ เนี่ยเห็นไหมผสมครีมเทียมมีน้ำตาลมีครีมเทียมนะคะแต่มันก็มีโสมด้วยนะคะแต่ก็ลองสั่งมาดูนะคะลองสั่งมาดูกล่องนี้กาแฟผสมโสมกล่องนี้นะคะมีทั้งหมด20ซอง20ซองดูราคาก่อนนะ20ซองนะคะสมาชิกเหลือ140บาทตกซองละ7บาทเองอะนะ140บาท20ซองตกซองละ7บาท นะคะอันนี้แม่ปามสั่งมากินเองนะคะ นี่สั่งมากินเองผสมโสมบางทีเราทำงานเราต้องการเพิ่มพลังนะคะ อันนี้ไวต้า เครื่องดื่มธัญพืช ฉีกซองเทน้ำร้อน150มิลลิลิตรคนให้เข้ากัน คือแม่ปามจะเอามากินกับอะไรรู้ไหม แม่ปามจะเอามากินกับกาแฟดำ คือการกินกาแฟของเราในแต่ละวันเนี่ยแต่ละวันจะไม่ให้ซ้ำๆซากๆจำเจนะคะเปลี่ยนรสชาติในชีวิตเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น มันคือยังไงหมายถึงว่าวันนี้เราอาจจะกินกาแฟผสมโสมอีกวันนึงอาจจะกินกาแฟผสมถั่งเช่าอีกวันนึงก็จะกินกาแฟดำอีกวันนึงก็อาจจะใส่ กาแฟดำใส่ธัญพืชก็คือ ชงอันเนี้ยชงข้าวโอ๊ตชงธัญพืชแล้วใส่กาแฟลงไปข้างในก็คือมันทำให้เขาเรียกว่ามันมีพลังงาน100กิโลแคลอรี่ต่อซองด้วยนะคะในตอนเช้าคือใช้ชีวิตยังไงก็ได้ไม่ให้ซ้ำซากจำเจนะคะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ค่ะตัวใหม่ ใครที่ชอบกินกาแฟอเมริกาโน่ อเมริกาโน่ตัวนี้ อเมริกาโน่ตัวนี้เป็นกาแฟปรุงสำเร็จละลายได้ในน้ำร้อนและน้ำเย็น ให้พลังงาน10กิโลแคลอรี่ไม่มีน้ำตาลไม่หวาน อันนี้นะคะ อันเนี้ยทั้งหมด30ซองซองละนิดเดียวเห็นไหม30ซอง30ซองราคาเท่าไหร่ อเมริกาโน่30ซองราคาสมาชิกอยู่ที่145บาท นะคะ ต่อไป ในเมื่อแม่ปามซื้อของแล้วนะคะอันนี้เป็นพวกบำรุงสุขภาพนะคะ นี่ ลิปสติก อินโนวาอันนี้ซื้อใช้เองนะคะซื้อใช้เอง เนี่ยจะ test สี อันนี้แลกซื้อในราคา89บาทราคาจริงไม่รู้เท่าไหร่ อยากจะ test เลย แต่แกะไม่ออก เล็บมันเป็นเล็บเจลอย่างเงี้ยแกะไม่ออกทุกคนช่วยด้วย อยากจะลองสีลิปนะคะ แลกซื้อในราคา89บาทถ้าเราซื้อสินค้าครบ500 PV อ่ะแกะออกแล้วเดี๋ยวจะมา test ลิป Innova เบอร์4 อ่ะเบอร์4นะคะ ไลฟ์สดเล่นๆใครที่เข้ามาดูก็ขอบคุณมากโอ้สีสวย โอ้ยสีสวยจัง ยังไงดี อย่างเงี้ยนะ สีสวยมาก สีสวยมากค่ะ อันนี้แรกซื้อ 89 ราคาเต็มไม่รู้เท่าไหร่นะคะ ถ้าใครสนใจราคาเต็มก็ทักมานะ ลองทาดู โอ้โห สีสวยมาก พอทาแล้วดูสวยขึ้นเยอะเลย คือวันนี้หลังเลิกงานนะคะ จะบอกว่าโทรมมากนะคะ อันนี้ สีสวย ลิปอินโนวาเบอร์ 4 ใครสนใจนะคะ ใครสนใจสินค้ากิฟฟารีนราคาสมาชิกทักแม่ปามาเลยนะคะ ทักแม่ปามาเลยให้ราคาสมาชิกนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปลงจบไลฟ์แล้ว ใครจะมาดูย้อนหลังนะคะ ใครสนใจสั่งก็ทักแชทสั่งได้จะเอาอะไรนะคะ ให้ราคาสมาชิกค่ะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ